สวยไม่แดงไม่ดำไม่อะไร
ตัวเล็กสวยจริง
นั่น ฟางดำปีอะ ดำไม่พอเป็นวงวงล่ะ
ของใครอ่ะ
ของพ่อ
พอไปเป็นวงวงดูเดี๋ยวนี้ดำไม่พอเป็นวงอีก เจาะอันเดียวอ่ะ
สีไม่เปลี่ยนนะ
เฉพาะC7อะค่ะ
เออ
คนมีลูก
อยาก
เขาก็เรียนเลย
สุปะอันปายุปมายโสยกอิติเสยมะกุณ
คนมีลูกก็ทำ
ไป
ชาย
เพราะว่าพรุ่งนี้อยากกลับขึ้นไปเรียนที่กรุงเทพเลยแหละ ไม่เอามาเร็วหน่อย ไม่ได้กลับพรุ่งนี้
ไม่
ไปเรียน
เสียอีก
มีกี่ปีจบ
2 ปีไหมอีกกี่ปีอะจบลูกเอง
อ๋อนี่เขาเรียนปีสี่แล้วอาจจะเหลืออีกสักเทอมเพราะว่าตอนปีหนึ่งอะมันโควิดช่วงนั้นก็เลย drop ไป ปีแรกโควิดมาพอดี เลยไม่กล้า ไม่เคยเรียน onsite ออนไลน์เด็กบางคนก็ไม่ชินกับออนไลน์เคยได้ ก็เลย
ลูกสาวนี่เขาก็เรียนออนไลน์ที่
ไม่คือเขาเป็นเหมือนถ้าไปเข้ามหาลัยก็ปีหนึ่งมันไม่รู้เรื่องไม่รู้จะทำยังไงเออมันเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเด็กเรียนตั้งแต่เมื่อก่อน
เรียนบอกยังไม่รู้ยังไม่รู้ คนไหนเก่งนะเรียนออนไลน์
ลูกเรียน3 ปีหรอกพ่อผมหนูเรียนพยาบาล3 ปียังไม่รู้คนไข้เป็นยังไงที
อยู่ที่ในห้อง
ดูแต่วิดีโอ
ยังไม่ได้จับคนเลยอ่ะ โดนเหมาะเลย3 ปี ได้อยู่
ติดโควิดสองครั้งติดยกห้องนะสองครั้ง
ในห้อง
เนี่ยเทอมหนึ่งลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วอาจารย์ไม่เรียนขอ บอกไม่รู้ลูกจ่ายตังค์ไปแล้วเรียนไม่เรียนอยู่ที่ลูกไม่ได้อยู่ที่แม่แล้ว
อืมกลัวไง
ไม่เขาไม่รู้คือไม่รู้จะเรียน ยังไงคือมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กในการที่ว่าเรียนผ่านนั้นน่ะ
เด็กเก่าได้เขาเก่งแบบนั้น
อ่า ใช่
เรียนคอมด้วยได้ แต่ไม่ได้เคยปฏิบัตินะจะเรียนไม่เคยสัมผัส
โอ้คอม
คอม
iPad คอมสองชุด iPad ชุดหนึ่ง อันเล็กเล็กสองอัน
ครับนี่คือการเอาสารพิษออกจากร่างกายครับ มาดูครับ